ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้นะคะเฮาก็ลอยเวียกลอยงานนะคะ มาหากินกาแฟนั่งชมทุ่งจักคราว อ่าร้านเพิ่นก็อยู่ปทุมธานีนะคะ มาได้เด้อค่ะทุกคน ค่ะนี่ก็คือบรรยากาศในร้านเพิ่นนะคะ ร้านดูนานะคะ เย็นเป็นนอนเว้นคืออย่างนี้ตัวพี่น้อง เอานี่ก็สร้างภาพ เอานี่ก็นางแบบ โอ้บรรยากาศชิลชิลค่ะ เย็นสบายค่ะทุกคน ลมพัดตึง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  มาบาดนี้หิวข้าวแล้วเด้บาดนี้ถ่ายรูป เอาอันนี้ก็มัวแต่เล่นบ่กินน้ำหมู่ไอ้โกด เอาแซ่บบ่บาดนี้อ้ามเจย่าแซ่บบ่น้อบาดนี้ โอ้ยพุ่นน่ะกับข้าวต้มยำก็มีตำบักหุ่งก็มีพี่น้องมาเด้อมีแต่แนวเป็นแต่แซ่บเป็นแต่แซ่บค่ะ มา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 กินนำกันเด้อบาดนี้ ได้เวลาแล้วมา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  มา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 เฮ้ยเข้มข้นอีหลีน้ำซุป จัว มากินข้าวอิ่มแล้วมีแฮงถ่ายรูปต่อละบาดนี้ พุ่นโบกไม้โบกมือใส่ละบาดไอ้กดเฮา อุ้ยก่อนมือเอาเนี่ยอุ้ยมุมนี้คืองามแท้ให้ในกำนัน มามามาเซลฟี่เซลฟี่มามามาจัดระเบียบกันเออโอเคโอเคเรียบร้อยแล้วแม่นบ่มามา เอามาถ่ายเลยถ่ายเลยโอเค ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คือสิจบลงส่ำนี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่รับชมจนจบคลิปค่ะ ขอบคุณค่ะ